ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาหนุนและเข้ามาติดตาม ทางช่อง YouTube ของเราครับช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ก็ดีพามาชม งัวลูกคอกที่ออกมาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้อง อ่าผู้อยากได้ร้อยเลี้ยง ไปใส่ขอกใส่ลักย่ามกกเข่าขาดเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอนำเรียนกันครับงัวเทียนยินอยู่นี่ ผมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรโดยบ่คิดค่ารถจักบาทครับพี่น้องครับเรากับบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านอยากได้ผมก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศครับ แต่ว่าต้องซอยค่ารถผมเด้อครับพี่น้องครับ งัวเทียนยินอยู่นี่ มองใดจุดใดมีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าบ่มีตำหนิหยังเราก็อย่างอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันครับพี่น้องครับอย่าโทษความสะใจมั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับฝากเบอร์ไปก่อนครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้หันเข้ามาเมืองงัว เป็นงัวแบบใดสายพันธุ์ใดรูปพรรณสันฐานเป็นยังไงครับเดี๋ยวพามาชมตัวแม่เพิ่นครับแม่เพิ่นนี่สายพันธุ์ ไทยไงบามันพันธุ์หูสั่นหูกำเด้อครับพี่น้องครับ โบดครบเครื่องเป็นงัวอ่างๆโพนๆดูกหมูหนังหนา อ่าแผ่นหลังใหญ่ๆพลังน้ำนมดีครับคมนี่ครับ คมสูงกับร้อยสามสิบห้าบวกนี่ครับพี่น้องครับ ปกติงัวอ่างงัวโพนงัวดูกหมูก็สิบ่สูงครับพี่น้องครับหางลำๆเลยเข้าครับพี่น้องครับเขาตำราอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับโบดครบเครื่อง ประกาศโตลูกสาวนี่ อายุเดือนกับอีกอาทิตย์ อาทิตย์กว่าครับพี่น้องครับ ลูกสาวตัวใหญ่พลังน้ำนมแม่ดี วัวพันธุ์สันฐานนี่ สามารถไปจดเป็นงัวเอฟได้ครับเนี่ยผู้ใด ซื้อไปก็ไปจี้เขาไว้ก็ได้ครับพี่น้องครับ ทั้งผมบ่ได้เห็นให้ครับผมส่วนมากผมปล่อยเป็นธรรมชาติครับพี่น้องครับ ครับ หนังหนาๆครับตัวลูกกับหนังหนาๆหนอกตั้งๆนี่ครับเห็นตะหนอกหนอกตั้งๆน้ำลึงดีครับ นี่ครับน้ำลึงว่ามันงัวเอฟ แล้วก็เป็นงัวเชียงเชียงครับพี่น้องครับ ราคาขายนะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ก็มี เอฟ ซี เมนมาหลายอยู่ครับว่าราคาเท่านั้นเท่านี้ได้บ่ ถ้าท่านสามารถเดินทางมารับเองได้ ผมก็ลดราคาให้ได้ครับพี่น้องครับต้องเข้าใจน้ำครับพี่น้องครับเพราะว่าผมนี่ เป็นงัวร่วมส่งให้ครับพี่น้องครับให้เข้าใจตามนี้ ผมบ่ได้เรียกเก็บก้อนใดๆทั้งสิ้นเราบ่ได้เรียกเก็บเพิ่มเลยครับพี่น้องครับ ถ้าท่านอยากได้ถือกว่าราคาที่ผม ใส่ลงไปในคลิปท่านเดินทางมารับเองเลยครับพี่น้องครับเดินทางมาหาผมมาชมตัวจริงนะครับ ถืออกถือใจยังเอาไปกล้าท่ายมาชมตัวจริงครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่เกินราคาที่ผมลงไปแท้แน่นอนครับ ตั้งแต่ซื้อแม่ท้องแม่สาวมากกับบ่ได้ครับพี่น้องครับ อันนี้ออกมาแบ่งซื้อครับพี่น้อง ครับงัวก็เริ่ม เริ่มหายากครับพี่น้องครับหายากมองไหน หนึ่งแหละครับสาเหตุสำคัญพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมีหม่องเลี้ยงแล้วครับพี่น้องครับเพิ่นมีหม่องปล่อยโกเขาขาด เพิ่นก็บ่อยากขายแม่งขายเพิ่นก็ ขายแพงขึ้นก็เก่าครับพี่น้องครับอันนี้เว้าตามหลักความเป็นจริงครับบ่ต้องบูลลี่กันครับพี่น้องครับตามที่ผมไปสำรวจ ตลาดชมพู่บุตรเมื่อวานนี้ โคมสมงผมนี่ ก็ ถือว่าราคาก็ยัง ยังอันนี้อยู่ครับพี่น้องครับอันนี้ผมไปสำรวจราคาอ้างอิงได้ครับพี่น้องครับ ครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบเลยครับพี่น้องครับ ถ้าต่ำกว่านี้เดี๋ยวผมสิเลี้ยงไว้ก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่า เดี๋ยวก็ได้ผสมแม่เราหรอกครับแม่เราเป็นสัตว์ครับ นี่ครับรอบรอบต่อไปผมสิผสมครับเพราะรอบนี้ลูกเพิ่นยังน้อยอยู่ ถ้าผสมแล้วเราให้ลูกกินนมเดี๋ยวสิเกิดปัญหาภายหลังอีกครับพี่น้องครับ มันต้องมึงลักษณะงัวนำ อย่างหน่อยๆมันได้ยักสามเดือนก็ยังไข่ครับพี่น้องครับ ย้อนมาชมตัวลูกเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับ ไม่มีหมองตีครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมอยากให้มาชมตัวจริงเลยครับพี่น้อง อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาชมมึงว่าเออมันเป็นยังไงมันสมราคาที่แอดมินใส่ลงไปบ่ครับพี่น้องครับ ให้มาชมก่อนต้องตี นี่ครับพี่น้องครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรเราก็จัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ ฝากเป็นแนวทางครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ